เกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับ วันนี้ผมก็มีแอปพลิเคชันในการที่เรานั้นสามารถที่จะเล่นเกมแล้วก็สามารถที่ทำเงินได้เช่นกันนะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจที่จะหาเงินนะครับจากแอปหาเงินฟรีนะ ผมก็มีแอปหนึ่งนะที่ไม่ต้องลงทุนนะครับ สามารถทำเงินได้จริงนั่นเองนะ แล้วก็ถอนเงินได้จริงนะ วันนี้ผมก็จะถอนเงินด้วยนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันต่อเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับ ก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะ โดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่ง แล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ เมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินเข้าบัญชีของ paypal นะครับ ก็วันนี้ผมจะถอนเงินอยู่ที่ 59 ดอลลาร์นะครับ ก็ เป็นแอปนะครับในการที่เราเล่นเกมนะ จะบอกว่าไม่ต้องลงทุนนะครับ ไม่มีการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะในส่วนของแอปนี้นะครับ แล้วก็นะครับสามารถที่ทำฟรีนะ เพราะว่าไม่มีการลงทุนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับก็สามารถที่จะจ่ายเงินได้แค่ช่องทางของ paypal นั่นเองนะครับ ส่วนการสมัครนะก็คือใช้อีเมลหรือใช้ Facebook ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะว่ามันคือแอปอะไรกันนะครับ โอเคครับผมนะก็สำหรับแอปในวันนี้นะครับก็คือมีเป็นแอปที่มีชื่อว่า gamee นั่นเองนะก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่ผมได้รีวิวนะประมาณ หลายคลิปแล้วนะครับ ก็เป็นส่วนใหญ่ก็คือเป็นการรีวิวการเล่นแล้วก็การถอนเงินนั่นเองนะก็จะบอกว่าแอปนี้คือถอนเงินได้จริงนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาถอนเงินแล้วก็มายืนยันอีกทีหนึ่งนะว่ามันถอนเงินได้จริงนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้ผมก็กำลังเปิดในส่วนของเกมนะ เกมนี้ก็จะอยู่ในส่วนของแอปนี้กันนะครับ ผมจะลองเล่นเกมนี้นะก็คือเป็นเกมนินจานะแล้วก็กระโดดไปนะครับ แล้วก็กระโดดลงมานะ ถ้าเราไม่กระโดดลงมาเมื่อกี้มันก็ตายไปใช่ไหมเราก็เล่นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะไปเก็บเหรียญทุกคนเห็นไหม แค่นี้ทุกคนนะเห็นไหมเขาเขียนว่า mission complete นะแต่ว่าผมจะยังไม่หยุดนะ เราก็เล่นแบบนี้เองทุกคนมันไม่ยากเนาะ ก็สำหรับ เกมนี้นะครับ ก็คือเป็นเกมหนึ่งนะที่อยู่ในแอปนี้นะก็คือมันมีหลายเกมแหละเราจะได้รับเป็นตั๋วทุกคนนะ ตั๋วตรงนี้ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าตั๋วที่เราได้รับมาเมื่อกี้ก็คือตั๋วนะ เอาไว้ไปทำอะไรทุกคนนะ ผมได้รับตั๋วแล้วก็ได้รับดาวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะออกจากเกมนะ โอเคทุกคนนะ อันนี้คือเป็นเกมนะ เกมที่อยู่ในส่วนของแอปนี้นะครับ ก็มันมีเยอะมากทุกคนนะ แล้วแต่คุณว่าคุณจะเล่นเกมอะไรเนาะ มันจะมีทั้งสายกีฬานะ สายเชิญความคิดพวกนี้นะครับก็บวกเลขก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วไม่ก็เกี่ยวกับ1 2 1บวก2บวก3บวก4อันนี้พวกนี้ก็มีเหมือนกันเนาะ แล้วก็เป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลก็มีเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็คือเป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะ นี่คือเป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ก็มีเหมือนกันเนาะ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมนะ เกมขับมอเตอร์ไซค์ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เรานะ เราจะเลือกเล่นเกมอะไรนะครับ ซึ่งเมื่อกี้นะผมก็ได้รับเป็นตั๋วใช่ไหมทุกคนเนาะ ตั๋วนะ ตั๋วก็คือเขาจะไปสะสมตรงนี้นะครับ แล้วตั๋วมันเอาไว้ทำอะไรทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดเผยเนาะ ตั๋วเอาไว้ทำอะไรเรามาที่ตรงนี้ทุกคนนะ เมนูตรงนี้เลยนะ เมนู prize นะครับ ก็คือรางวัลนั่นเองนะ ตั๋วก็คือเอาไว้ไปจับฉลากนั่นเองนะ ตรงนี้เลยทุกคนนะ อีก 2 วัน 2 day 3 ชั่วโมง 50 นาที ก็คือทุกๆวันอาทิตย์เวลาตีหนึ่งนะ ทุกๆวันอาทิตย์ตีหนึ่งกลางคืนนะก็คือเป็นวันจันทร์นั่นแหละเนาะ คือกลางคืนแล้วนั่นเองเนาะ ระบบนะครับก็จะทำการสุ่มนะครับ แจ็คพอตนะครับ สูงสุดนะอยู่ที่นะครับ สูงสุดนะอยู่ที่ประมาณนะ ตอนนี้นะแจ็คพอตตอนนี้นะครับอยู่ที่ 750 ดอลลาร์นะ เมื่อก่อนก็คือ 500 ดอลลาร์นะครับ 15,000 บาทเนาะ แต่ว่าตอนนี้ 750 ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นประมาณ 150 ดอลลาร์ 150 ดอลลาร์ประมาณ 4,500 บาท ถ้าใครได้แจ็คพอตอันดับที่ 1 นะ ก็จะมีเงินประมาณ 20,000 เอ้ย 20,000 หรือเปล่า ประมาณ 19,000 นะครับ 19,500 บาทนะครับ ซึ่งแจ็คพอตนี้นะแจ็คพอตนี้นะครับผมนะ เขาก็จะนำตั๋วที่เรามีอยู่นะ แล้วก็มาสุ่มนะครับว่าใครได้อันดับที่ 1 นะครับ อันดับที่ 1 นะรับทันทีนะ 750 ดอลลาร์ เขาจะสุ่มทุกๆสัปดาห์ 1 เดือนมี 4 สัปดาห์นะครับ ก็แสดงว่าเรานะสามารถที่จะมาลุ้นแจ็คพอตนี้นะครับ 4 ครั้งต่อ 1 เดือนนั่นเองนะ แค่เรานะ สมมติว่าเราได้รับ 1 เดือนใช่ไหม1 เดือนเราได้รับ 1 ครั้งก็ 20,000 กว่าบาทแล้วทุกคนนะ โดยที่เราไม่ได้ลงทุนใดๆทั้งสิ้นทุกคนนะ ไม่ได้ลงทุน ไม่ได้เติมเงินอะไรเลย เพราะว่าแอปนี้ไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถจะเล่นเกมนั่นเองเนาะ ซึ่งรายได้ของแอปนี้นะส่วนใหญ่คือมาจากการที่เราเล่นเกมแล้วก็ดูวิดีโอโฆษณานะ มันจะมีวิดีโอเหมือนอันนี้ก็คือเป็นวิดีโอใช่ไหม เรากดดูวิดีโอนะครับ ก็คือเป็นวิดีโอโฆษณา รายได้จากโฆษณานั่นแหละนะ รายได้จากโฆษณานะครับ ที่จ่ายให้แอปนะครับ แล้วก็แอปก็จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะมาเป็นรางวัลให้แก่เรานั่นเองนะครับ อันนี้คือเป็นรายได้ของการจับฉลากนะทุกๆสัปดาห์นะครับ อันดับที่1นะครับก็อยู่ที่ 750 ดอลลาร์ อันดับที่ 2 150 ดอลลาร์ อันดับที่ 2 ถึงอันดับที่ 5 ก็รับไปเลยนะครับ คนละ 150 ดอลลาร์ หรือ 4,500 บาทนะครับ อันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 ก็ 25 ดอลลาร์ ประมาณ 750 บาทนะครับ อันดับที่ 11 ถึงอันดับที่ 110 ก็รับไปเลยนะ1ดอลลาร์นะครับผมนะประมาณ 30 กว่าบาทนั่นเองนะครับ แอปนี้ถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ เราต้องมีเงินอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 59.70 ดอลลาร์นะครับ โอเคทุกคนนอกจากการที่เราแจ็คพอตอันนี้เนาะ เขาบอกว่าเราจะเอา ticket หรือเอาตั๋วมาจากไหนได้บ้างนะ ก็จากการทำ mission ภารกิจก็คือเหมือนที่ผมเล่นเกมเมื่อกี้มันขึ้น mission ข้างบนเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จากการเชิญเพื่อนนะ จากการไปหมุน spin จากการไป join tournament ก็คือไปร่วมแข่งขันเกมเล่นเกมกับเพื่อนนะครับในส่วนของแอปนี้แหละนะ แล้วก็จากการเล่นเกม จากการ get offer offer คือเป็นการไปทำแบบสอบถามไปดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับ แล้วก็จาก level up ก็คือเลเวลของเราเพิ่มขึ้นนะ แล้วก็จากการปลดล็อกเกี่ยวกับภารกิจนั่นเองนะครับ อันนี้คือเราสามารถที่ไปหาตั๋วได้เลยนะ นอกจากรางวัลของการจับฉลากนี้แล้วเนาะ จะมีรางวัลแต่ละวันด้วยทุกคนก็คือรางวัลจากการที่เล่นเกมเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเล่นเกมได้เงินใช่ไหมถ้าเราเล่นเกมนะครับ แล้วก็นะสามารถที่จะทำตั๋วได้เยอะที่สุดนะ เหมือนคนนี้นะครับ อันดับ 1 คนนี้นะ ได้รับอยู่ที่ 5 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ได้รับตั๋วอีกประมาณ 1,000 ตั๋วนั่นเองนะ 5 ดอลลาร์ประมาณ 150 บาททุกคนนะ 5 ดอลลาร์ประมาณ 150 บาทนะครับ ถ้าใครสามารถที่จะ หาตั๋วนะได้เยอะที่สุดนะครับ อันดับที่ 1 ของเซิร์ฟนะ ได้รับไปเลย 5 ดอลลาร์ อันดับที่ 2 นะรับไปเลยนะครับ 4 ดอลลาร์หรือประมาณ 120 บาทเนาะ อันดับที่ 3 ก็ 3.50 ดอลลาร์หรือประมาณ 165 บาทนะครับ ในส่วนนี้เนาะ โดยที่ประมาณที่ rate ราคาเงินดอลลาร์อยู่ที่ 30 บาทนะที่ผมคิดเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือเป็นอันดับเนาะ เราสามารถไปดู leaderboard ได้เหมือนกันนะว่าอันดับ ที่ 1 2 3 4นะคือใครนะครับ เราสามารถดูได้ตามนี้เลยเนาะ ก็มีเยอะนะ คนที่ได้ 0.25 ก็มีเหมือนกันนะ อันดับที่ 28 นะครับ ซึ่งเขาจะแจกนะประมาณอันดับที่ 50 นะ เขาถึงจะให้เงินดอลลาร์เนาะ ส่วนอันดับอื่นๆ เขาจะให้เป็นแค่ตั๋วเองนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับผมนะเราสามารถที่จะมาลุ้น lucky game นะ lucky game ได้ก็คือเราก็ดูวิดีโอแล้วก็ได้รับตัวเลขนะ ได้รับ number นะ แล้วพอ เวลานะผมนะ อีกประมาณ 1 ชั่วโมง 46 นาทีนะครับเขาก็จะสุ่มว่าตัวเลขที่ออกคืออะไร ถ้าตรงกับหมายเลขของเราก็รับไปเลยนะครับ รางวัลสูงสุดอันนี้อยู่ที่ 10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ ส่วนข้างบนนี้นะสูงสุดอยู่ที่ 100 ดอลลาร์นะครับ อันนี้เนาะ อีก 1 ชั่วโมง 45 นาทีก็ไปดูวิดีโอได้เหมือนกันนะครับ มีคนไทยที่เราได้รับมานะครับ แล้วก็ของอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีคนไทยที่ได้รับมาเหมือนกันนะครับ อันนี้เนาะ ก็เขาได้รับอยู่ที่ 500 ดอลลาร์เนาะ เมื่อประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็อันนี้คือเป็น win jackpot อันนี้คือรับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 นะครับ 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 10,000 ดอลลาร์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทเนาะ โดยที่เรานั้นนะต้องไปลุ้นแจ็คพอตนะครับ ตรงนี้เนาะ เยอะมากทุกคนนะ300,000 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปถอนเงินนะ ก็เกมก็ลืมไปทุกคนนะ อันนี้คือในส่วนของตั๋วที่มาจากการเชิญเพื่อนนะ ก็ผมขอรับตั๋วก่อนนะ กดไปแคลมนะ กดรับนะครับ แล้วก็กดถ้าเราจะ รับเลยก็กดตรงนี้ ถ้าเราจะดูวิดีโอก็กดตรงนี้ ดูวิดีโอนะเราก็จะรับรางวัลก็เพิ่มเป็นคูณ2ก็เป็น 600คูณ620คูณ2เมื่อกี้ก็เป็นประมาณ 1,240 คะแนนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นการหมุน spin นะ กดหมุน spin ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งการหมุน spin ก็คือเป็นการเช็คอินนั่นเองนะฮะ นี่คือเช็คอินนะ ผมตอนนี้เช็คอินวันที่ 4 แล้วนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ spin ของผมก็มีอยู่ที่ 3 spin ด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็กดหมุน spin ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เขาก็จะสุ่มนะว่าตรงกับอะไรตรงนี้นะ ถ้าเป็นเงินสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่ขอโทษทุกคน ถ้าเป็นเงินสีเขียวนะครับก็คือเป็นเงินดอลลาร์นะ ก็จะมาสะสมตรงนี้เอาไว้ถอนได้เลยนะครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ก็คือเป็นพลังงานนะ เป็นพลังงานที่เอาไว้ไปเล่นเกมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับ ที่เป็นแท่งทองทองแบบนี้คือเป็นตั๋วนั่นเองนะครับผม โอเค กดหมุน spin เลย ผมรับตั๋ว 110 นะครับ แล้วก็รับพลังงานอีก 10 นาทีนะ แล้วก็รับตั๋วอีกประมาณ 22 ตั๋วด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปถอนเงินกันนะ วิธีการถอนเงินก็มาที่เมนูตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนนี้เลย กดไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยทุกคน แล้วก็มาที่คำว่า withdraw นะก็คือเป็นเมนูถอนเงินนะครับ จากนั้นก็นะครับคุณจะเห็นว่านะตอนนี้นะก็จะมียอดเงินนะ อันนี้คือเป็นเงินที่ผมเคยถอนไปแล้วนะครับ ก็ขั้นแรกก็ 18.95 ดอลลาร์เนาะ ขั้นที่ 2 ก็ 10 ดอลลาร์ ขั้นที่ 3 ก็ 104 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะ ขั้นที่ 4 ล่าสุดก็ประมาณ 600 กว่าบาทนะครับ ก็คือ 21 ดอลลาร์นะ ครั้งนี้ก็ประมาณ 59 ดอลลาร์ทุกคนนะ ผมก็จะกด withdraw นะ กดถอนเงินเนาะ ก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกเข้าไปด้วยเอง ก็จะมีรายละเอียดให้เราต้องกรอกเข้าไปอีกนะครับ ในส่วนนี้ เดี๋ยวผมกดก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะ อันนี้คือรายละเอียดนะครับผมนะ ก็ส่วนหนึ่งนะก็จะมีอีกนะครับข้างล่างเนาะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงไปข้างล่างต่อนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุลที่เราต้องใส่นะ แล้วก็ address ที่อยู่ของเรา เมือง แล้วก็ รหัสไปรษณีย์ แล้วก็ประเทศไทยนั่นเองนะครับ แล้วก็นะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้ทุกคนนะคือเป็นอีเมล paypal account นะครับผมนะ เราต้องใส่อีเมล paypal ของเรานะครับผมเพื่อที่ระบบจะได้โอนเงินเข้ามาในไปยังบัญชี paypal ของเรานะครับ โอเคทุกคนนะ พอเรามาเลือกข้างล่างนะ เราก็กดถูกนะ แล้วก็กด submit ได้เลยนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ยอดเงินใน balance ของผมก็ ไม่มีแล้วทุกคนนะ แล้วก็สถานะก็กำลัง pending นะกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ59 ดอลลาร์เนาะก็ใช้เวลานะครับในการถอนเงินประมาณ 1-5 วันด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะเงินก็จะเข้ามานั่นเองนะ ก็วันนี้วันที่ 11 นะครับผมนะเวลา 21 18 นาทีนะครับ ก็ตรงเป๊ะเนาะ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมนะถ้าเงินเข้าก็แสดงว่าแอปนี้ยังเล่นได้อยู่นะถ้าเงินไม่เข้าก็เดี๋ยวผมจะมารายงานว่าจะมาทำคลิปว่าแอปนี้นะเริ่มมีปัญหานั่นเองนะครับก็สำหรับวิดีโอนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ